สวัสดีพี่น้องป้องปายหลายบางบอนตอนนี้เฮามาที่ตาดฟานตาดฟาน
พี่น้องปองป่าย
อืม
แปลว่าอะไรพี่น้องทั้งหลายเนี้ย
พี่น้องทั้งหลายเอ๊ะถ้าแปลภาษาอังกฤษ everybody ready and gentlemen อ่า
พี่น้องปองป่าย
bro gen
นี่ยังนะคะอ๋อเรื่องเนี่ยเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวจะกลับมา
อีสัง
อ๋อเราพาเขาเรียกว่ากลับมาจากสวนก็พาทุกคนมาผ่อนคลาย ไม่รู้ผ่อนคลายหรือว่าสร้างพลังเพิ่ม เพราะว่าจะจะจะพาทุกคนไปเดิน
โซเฟอร์คอยดิสเบล
ดิสเบลดิโซเฟอร์
ไม่ไม่
ดิสเบลคนทางจะหิวแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวไกด์ไกด์ไกด์ทำไมไกด์สะดุดไกด์ไม่ชำนาญในพื้นที่
เห็นแล้ว
อ๋อดูหน้าตาเมื่อยหมดแล้ว
ที่นี่ฝรั่งมาเยอะนะ
Hello
เรา
สวัสดี
สวัสดีครับคอยเป็นคนไทย
เขาบอกสบายดี
โอ้สบายดีคอย
เราก็ต้องใช้คำว่าสบายดี
อืม
นี่เขาบอกตาดฟาร์ม
ตัดฟาน
สบายดีตาดฟาน
เอาตรงเนี้ยสักรูปก่อน
ตรงนี้มันมีฮีสอร์ทด้วยก่อน
มีค่ะ แต่ว่ามันกลางคืนมันไม่น่านอนหรอกเพราะว่ามันอับ มันต้นไม้เยอะ
อืม
แล้วก็ยุงก็เยอะตรงนี้สักรูปหนึ่งก่อนนี่ตาฟานเดี๋ยวแสงไม่มี
หน้าหันหลังมา
วิดีโอ
ไปตรงนี้
อ๋อ
ค่อยหันหน้าอย่างเดียวเพราะ
เพิ่นสิพามาเที่ยวที่สบายดีตาแล้ว
นอนเรือนนี้
ซึ่ง
นี่เอาเอา
นั่งได้คนเดียว
นั่งเป็นไหมใหญ่
เอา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 เร็วๆเข้าไปเลยเร็วเร็วหนึ่งสองสามหมดเวลา
เอาไอจีไอจีด้วยเด้อ
ไม่ไม่ต้องไอจีค่ะวันนี้
เอาจริงเหรอ
อันนี้ก็สวยแล้วค่ะ
โอเคครับ
เราสวยเรามั่นใจ
หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าค่ะหนึ่งสองสาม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 โอ้คู่นั้น
โอ้ยเนาะ
เอาไอจีไอจีไหนไอจีไหน
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไอจีไหน
ไป
บ่ได้บ่ได้ขึ้นบ่ได้
เอาออกไปออกไปออกไปเจ้าออกไปเอา
ถ่ายวิดีโออยู่
เอาเหรอ
เขาบอกให้รีบไปเที่ยวเดี๋ยวกลับ
มันจะมืดมันจะมืดไปไปไป
ให้รีบไปเที่ยวเดี๋ยวจะอธิบายปุ๋ยเอาไอจีไอจี
อันนี้หน่อไม้ไผ่เหลืองนะครับ ว้าว อันนี้มีคนอยู่เบื่อคือเขาเองคนนอนนี่จะเดินบ่
จังเลยอยู่เหมือนเรือนไทยสมัยก่อน
โอ้อันนั้นก็มีคนพักบอกเขาจุดไฟอยู่นะอืมบอกเขาดังไฟเห็นไหม
พนักงานเขาจะอยู่ไหน
โอ้อันนี้เขาเอิ่นอุทยานเอ้ยแมนบ่
อ่าแม่อันขายคือกันอุทยาน
อยู่ฝั่งไทยเห็นแมนบ่
แต่ว่ามันจะเป็นแบบสัมปทานของนักลงทุน
อ๋อคล้ายๆว่านักมีมีคนมาสัมปทาน เพื่อจัดการ
แม่
แล้วก็จ้างคนแล้วก็จ้างคนงาน
เป็นมาสัมปทาน
อืม
หรือว่าเป็นสิ่งที่ของคนเองบ่นะเป็นที่ของคนเองเหรอแม่คนซื้อคนซื้อ
อืม
เป็นที่ของคนเอง
คนสื่ออืม
ตาดฟานกับอย่างก็นาตาดเนียงนี่คนละอันคนละอันค่ะ
อืม
ตาดตัวนี้ตาดฟานตัวตาดเยี่ยงอีกบอลหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน
อืม
น้ำตกงามๆ
เดี๋ยวรอลูกทัวร์ก่อน ลูกทัวร์จะหลงทาง
ทั่วสีลงทาง งามเลยที่เฮิมตกเป็นเป็นแต่งาม
บ่หอดแล้วตัวนี้บ่
มีฮอตแล้ว
อืม ทั้งพี่เด้อทั้งพี่เด้อ
สวย
ว้า
มันไม่ได้นะ
ย่างลงไปเบิ่งอีกบ่
โลกนี้ได้
อ๋อ นี่เรียกหมองที่เขามาถ่ายหนัง สัปเหร่อ
อีกทีหนึ่ง
ฮะ
ตาดเยื่องคุณสับเปลือ
ตายเงื่องว่าสัปเหร่อ อืมอันนี้น้ำไหลตลอดปี
เนี่ย แล้วยังแบบ
สวัสดีพี่น้องนี่คือตาดนี่ตาดฟ้านตาดฟ้าน ที่นี่คือตาดฟาน
โชว์จะมาแล้วมันก็ออกไปตลาดแล้วเนาะ
ครับ
ไปสิภาพคู่ zipline อ่ะที่เขาเล่นกันอ่ะแล้วก็ถืออย่างนี้ไปน่ะ
ไหน zipline อยู่ตรงไหนอ่ะ
ที่ไรเขาจะลง
เสียว
แต่วันนี้เขาปิดแล้วทำแล้ว
ว้ายเสียว
นี่นี่ลงไปตาข่ายนอนตาข่ายได้น่ะ
อ่านะ
มีตาข่าย
โอ้ย
อุ้ย สวยเนาะ
อยากเล่นในนั้นน่ะ
อ๋อ
ซิป
สลิงนั้นน่ะ
ก็คนก็ไม่ได้เล่นน้ำ
เขาบอกเขาปิดแล้ว
ไม่ได้ค่ะ มันถ้าตาเดียวเล่นได้
อืม สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอธิบายอธิบายหน่อย
เอาวิดีโอเหรอจ๊ะ
อธิบายหน่อย
อันนี้คือน้ำตกตาดฟานนะคะ ที่เขามาเล่น zipline กันนะคะที่มันแบบสลิงโหนไปแล้วก็ถ่ายรูปบางคนที่มาแบบ wedding อย่างเงี้ย
อืม
มาถ่ายภาพ wedding แล้วก็ใส่ชุดเจ้าสาว แล้วก็ถ่ายไปคือมันเป็นความเสียวชนิดหนึ่ง
อืม เฮ้ย
<laughs> อย่างนี้เลย โอจะกล้าบอกมันก็จะไป
อืมกล้า
อย่างนี้เลยแล้วมันจะได้ feeling แบบว่าข้างล่างเป็นน้ำตกข้างบนนี่คือสลิงไปชิวเลยค่ะ
อืม อืม
นี่น้ำตกตาดฟานนะคะที่
อืม
อันนี้อยู่ที่ปากซอง
ปากซองปากซอง
นะคะปากเซแหละอันนี้ปากเซมา อ๋อนี่ที่เมืองปากซองนะคะปากซอง
ปากซอง
อ่าแขวงจำปาสักค่ะ
อืม อืมแขวงจำปาสัก
จำปาสัก
สปปลา
อืมแต่สวยดีเป็นเหวเลยนะ
ว อืม
ความสูงเท่าไหร่จ๊ะตรงนี้
สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบเมตร
น้ำตกความสูงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวเราจะทำการลงไปกระโดดน้ำเล่นกันนะครับ
กระโดดลงไปจ้ะ
เดินลงมาค่ะ ตรงนี้สวยค่ะ
สวยจริงป่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่าย
เอาถ่ายได้ยัง
ฝั่งนู้นเดี๋ยวเขาปิดร้าน
ขอดูหน่อย
เอาไปถ่ายฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเขาปิดร้านจ้ะ
อ๋อเขาปิด
แล้วเขาจะปิด
เดี๋ยวตรงนี้
เดินไปเดินไปเดินไป
หมายถึงยังไงตรงนี้มันมัน มันสวยกว่าบ่หรือยังไง
ไม่มันมีศาลาเดินออกไปข้างนอกไงคะ
อ๋อ อ๋อมันมีศาลาเดินไปข้างนอก
ใช่ เดี๋ยวเขาปิด
อืม โอ้รถขึ้นมาฮอดพี่เลยหรือเปล่า
จะมีแม่มันก็ต้องเอาคนยังมาสักอย่าง
โอ้นั่นบ่ zipline
อ๋อ เสาเครือข่าย แม่อันนั้นแหละอันนี้ตรงนี้แม่นโรง zipline
อืม โอ้มันก็จะหลอดไต่นี่ไปเลย
แม่นเฮาก็ต้องผ่านเพราะว่าถ้าหากประเทศเพิ่นปิดแต่เฮาก็เข้ามาบ่ได้
ว้าว
ดูเข้าไป ตอนยังไม่มีคน
โอ้ นี่ อันนี้คือความสูงของน้ำตกนี่คือสองร้อยเมตร อืม วันนี้ข้างล่างเคยมีคนลงไปสำรวจบ่เอ่ย มีคนเคยลงไปข้างล่างวะ
นี่ไอ้เขาเจ้าลอยตัวลงไปดิ เขาลอยตัว
อืม
ก็จะเป็นทัวร์อีกแบบหนึ่งพวก adventure
อืม มันนี่ข้างล่างมันไหลไปใส่น้ำมันนี่
ไหลลงแม่น้ำของไปห้วยบางเลี่ยงแล้วก็ลงน้ำโขง
ลงทางผีเลยอืม
นี่ดิมันจะเป็นที่เขาเห็นน่ะมันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติดงหัวสาว
อืม
ยืนหันหลังชมน้ำตก
อย่างสวยอะครับท่านผู้ชม
วันนี้ได้ผ่อนคลาย วันนี้ได้ผ่อนคลายมาก ใจฟูกับ